สวัสดีครับ ตีคอร์ดง่ายๆไปพร้อมๆกันเลยครับผม one two three four
โอ้ย ลมเอ่ยลมหนาวพัดตาวไปใส่ มาแน่พัดผ่านอยู่บ่ คนแค่ผู้เพิ่นอยู่ไกล หัวใจความคิดฮอดความฮัก โดนคักบ่ได้บอกไป ย้อนคนฟังอยู่ไกล ได้แต่ฝากเพลงไปกับสายลม ด้วยสภาพอากาศ เลยรู้สึกขาดใคร บางคนระยะทางห่างไกลกันโดนคิดฮอดคนเคยกอดจับใจ ลมบ่ได้พัดแต่ความหนาวมาพัดหนาวเข้ามาปกคลุมหัวใจ เป็นจั่งใดแน่น้อคนไกลกำลังเหงาใจคือกันบ่ คิดมาแน่เด้อยามนี้พักผ่อนหลายๆฮู้ บ่หน้าหนาวปีนี้คงได้แค่รอรออ้อมกอดจากคนคิดฮอดหลายๆ
ลมเอ๋ยลมหนาวพัดตาวคนฮักกลับมาแน่ ใจคนคอยกำลังอ่อนแอ คิดฮอดคนแค่ บ่เศร้า ผิงไฟอุ่นกายอุ่นแต่หัวใจยังเหงาคือเก่าอยากกอดอยากอ้อนอยากอายคำเว้า คำว่า หลายด้วยสภาพอากาศ เลยหูสึกขาดใคร บางคนระยะทางห่างไกลกันโดน คิดฮอดคนเคยกอดจากใจ ลมบ่ได้พัดแต่ความหนาวมาพัดหนาวเข้ามาปกคลุมหัวใจ เป็นจังใดแน่นอ คนไกลกำลังเหงาใจคือกันบ่ ห่มผ้าแน่เด้อ ยามนอนพักผ่อนหลายๆฮู้บ่หน้าหนาวปีนี้คงได้แค่รอ รออ้อมกอดจากคนคิดฮอดหลายๆ ลมบ่ได้พัดแต่ความหนาวมาพัดเงาเข้ามาปกคลุมหัวใจ เป็นจังใดแน่น้อคนไกลกำลังเหงาใจคือกันบ่
ห่มผ้าแน่เด้อยามนอนพักผ่อนหลายๆฮู้บ่หน้าหนาวปีนี้คงได้แค่รอ รออ้อมกอด
ลมบ่ได้พัดแต่ความหนาวมาพัดเงาเข้ามาปกคลุมหัวใจ เป็นจังใดแน่น้อคนไกลกำลังเหงาใจคือกันบ่ ห่มผ้าแน่เด้อ ยามนอนพักผ่อนหลายๆฮู้บ่หน้าหนาวปีนี้คงได้แค่รอ รออ้อมกอดจากคนคิดฮอดหลายๆ
อยากกอดสิตาย เฮ็ดได้แค่เพียงคิดฮอด
สวัสดีครับลมหนาวนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับถ้าอยากให้เสียงตรงกับคีย์เพลงในคีย์เพลงต้นฉบับนะครับให้ใช้คาโป้ครับที่ช่องที่1นะครับผม ครับช่องนี้นะครับก็สามารถเล่นคีย์ C ได้เหมือนกันนะครับแต่วันนี้จะไม่ใช้คาโป้เสียงจะต่ำกว่าคีย์อยู่1คีย์นะครับผมตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับพามาเล่นกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับผมก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดง่ายๆนะครับผมแค่2จังหวะหลักๆง่ายๆเช่นเดิมนะครับสำหรับจังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับผมใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับตีคอร์ดเลเวล1ก็คือตีลง2ครั้งเท่านั้นเองนะครับผมลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดครับลงลงนะครับผม แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งตีคอร์ดเต็มห้องใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินไว้นะครับผมตีคอร์ดแบบนี้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมเปลี่ยนคอร์ดครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมก็ใช้แค่2จังหวะหลักๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับเลเวล1สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผมก็ตีคอร์ดง่ายๆไปพร้อมๆกันนะครับผม ค่อยๆฝึกค่อยๆจับไปก็สามารถเล่นได้ง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมสำหรับผมวุฒิกีตาร์มิวสิกครับขออนุญาตลาไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับฝากทุกท่านฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันไหม ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ ฝากกดซับ กดแชร์ให้ด้วยนะ สวัสดีครับ